เป็นปัญหาใหญ่เลยทีเดียวนะครับเรื่องของการไปกู้หนี้ยืมสินโดยเฉพาะไปการกู้บนระบบออนไลน์เนี่ยนะครับแอปพลิเคชันต่างๆที่โหลดมาเนี่ยเวลากู้กู้ได้ง่ายเหลือเกินแต่ดอกเบี้ยก็สูง
ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
และเวลาทวงเนี่ยทวงกันแบบเต็มที่ฮะ
ครับ
อืม
ล่าสุดแม่ค้าออนไลน์ที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ออกมาโพสต์เลยนะครับบอกว่าตัวเองเนี่ยถูกการทวงหนี้บนเพจของตัวเองเนี่ยนะครับเอาเพจที่ตัวเองขายของออนไลน์เนี่ย
ค่ะ อืม
เอาไปโพสต์เลยบอกว่าเป็นลูกหนี้
ค่ะ
และกู้หนี้แล้วไม่ยอมคืนเนี่ยนะครับทำให้เธอเองได้รับความเสียหายแต่สุดท้ายถามไปถามมาเธอไม่ใช่คนกู้ครับแต่ว่าถูกสาวรายหนึ่งไปยื่นกู้โดยใช้บัตรประชาชนตัวจริงของสาวรายนั้นแหละครับแต่ว่าหน้าที่การงานดันเอาเพจของเธอที่ขายของออนไลน์เอาไปยื่นกู้เวลาเขามาทวงหนี้ก็เลยมาทวงที่เพจครับ นางสาวจนัญญาสุไทยสงฆ์นะครับเป็นแม่ค้าออนไลน์ชาวสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับออกมาเปิดเผยข้อความที่เธอถูกตามทวงหนี้บนเพจร้านของเธอเองนะครับเธอยืนยันเลยว่าไม่เคยกู้ใครจากแอปพลิเคชันดังกล่าวแน่นอนครับส่วนหลักฐานทั้งชื่อทั้งที่อยู่บัตรประชาชนที่ฝ่ายทวงหนี้แสดงให้ดู หลักฐานนั้นก็ไม่ใช่ตัวเธอครับ แล้วก็ยังได้แสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยด้วยการส่งภาพใบหน้าของเธอเนี่ยแล้วก็บัตรประชาชนตัวจริงไปให้ทางฝ่ายทวงหนี้เขาดู
อืม ครับ
บอกว่ามันคนละคนกัน
อืม
ฉันเนี่ยเป็นเจ้าของเพจเพจนี้จริง
อืม
แต่ไอคนนั้นน่ะไม่ใช่
ฉันชื่อนี้นะ นามสกุลนี้นะ มันคนละคน
คนละคนกัน
ครับ
แต่ฝ่ายผู้ให้กู้หรือฝ่ายทวงหนี้บอกว่าไม่สน
อืม
บังคับให้เธอต้องจ่ายเงินคืนด้วยนะครับแล้วก็ยังข่มขู่ทวงหนี้ผ่านหน้า Facebook ที่เปิดไว้สำหรับขายสินค้าที่เธอกำลังขายของอยู่เนี่ยนะครับซึ่งข้อความนั้นที่ไปโผล่อยู่บน Facebook ของเธอเนี่ยก็แน่นอนครับมันมีส่งผลกระทบต่อคนที่จะมาซื้อสินค้า
อืม
อ้าวทำไมแม่ค้ากู้เขาไม่ยอมคืนล่ะ
มันไม่น่าเชื่อถือ
ค่ะ
มันไม่น่าเชื่อถือ
ครับ
นะครับ
ของเราใช้ชื่อ Facebook ว่าจูนี่จูนแต่ว่าผู้หญิงคนนั้นเอาไปสมัครในแอปออนไลน์เสร็จปุ๊บ ทีนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ที่ปล่อยเงินกู้อะค่ะมาตามโพสต์เรามาตามหน้าเฟซเราทั้งๆที่ไม่ใช่หน้าก็ไม่ใช่เราแล้วก็บัตรประชาชนก็ไม่ใช่ของเราทุกอย่างไม่ใช่ของเรามีแค่ Facebook อย่างเดียวที่ขึ้นว่าเป็นของเรานะคะ
เข้าใจใช่ไหมเวลาจะกู้เนี่ยเขาจะถามว่าคุณทำมาค้าขายอะไร
ค่ะ อืม
อืม
ทำมาหากินอะไร
อืม
ก็ดันเอา Facebook ของแม่ค้าเนี่ยแหละ
ค่ะ
บอกว่าเป็นแม่ค้าออนไลน์
เขาบอก
เอามีหลักฐานอะไรไหมล่ะ
เออ
อันนี้ไง
แล้วจะทวงถามเนี่
อืมรูปหน้าเฟซบุ๊ก
เพจนี้
ยก็ไม่ทวงตามชื่อด้วยนะทวงตามหน้า
ค่ะ
Facebook มันใช่เหรอ
อืม
ครับ
นั่นไง ผู้เสียหายก็เลยเปิดเผยนะครับว่าคนที่นำ Facebook ซึ่งเธอเปิดไว้เพื่อไปขายสินค้าไปลงทะเบียนกู้เงินจากแอปพลิเคชันหนึ่งคือหญิงคนหนึ่งครับอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นชาวจังหวัดสุรินทร์คนละพื้นที่กันเลยนะครับ แล้วหญิงคนนี้เนี่ยพอได้เงินกู้ไปแล้วไม่ยอมใช้คืนครับเธอเลยตอนนี้บอกว่ารับเคราะห์เลย จะใช้คืนหรือเปล่าคงไม่ใช้แต่รับเคราะห์อันดับแรกคือเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ
อืม
ก็พยายามบอกกับแก๊งเงินกู้ไปแล้วบอกว่าไม่ใช่นะครับแต่ก็ไม่ยอมรับฟังก็ยืนกรานว่าเธอเนี่ยจะต้องจ่ายเงินเรื่องถึงจะจบ ก็เลยไปแจ้งความซะเลยนะครับที่สภ.ช้างเผือกดำเนินคดีกับบุคคลทั้งหมดเลยทั้งผู้ที่ไปกู้เขาและใช้โปรไฟล์ของเธอโปรไฟล์ร้านเธอทำให้เธอโดนโดนทวงหนี้แบบนี้
ค่ะ
แล้วก็แก๊งเงินกู้ด้วยนะครับเพราะว่าเอาไปทวงหนี้แบบนี้ทำให้เธอเดือดร้อนเสื่อมเสียชื่อเสียง
อืม
ครับ
และไม่รู้ด้วยนะครับว่าแก๊งเงินกู้เนี่ยปล่อยกู้ด้วยดอกเบี้ยเกินกว่ากฎหมายกำหนดหรือเปล่า
ค่ะ อืม
อืม
โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนั้นด้วย
แต่นอกระบบส่วนใหญ่ก็จะเกินหมดอะ
ใช่ จะเกินไปเยอะเลยแหละค่ะ ก็นำเรื่องนี้มาเตือนภัยกัน